ลัคนากุมในสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม การงานช่วงนี้ งานอาจจะเต็มโต๊ะคุณนะคะ มันจะทำให้คุณปวดหัว โหทำไงดีเนี่ย ลุมล้อมไปหมดเลย ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ทำให้ดี ทำงานให้เสร็จ ค่อยๆทำทุกอย่างให้มันคลี่คลาย อย่าไปยึดทุกอย่างเป็นปัญหานะคะ ถึงแม้งานมันจะเยอะมากมาย สู้ๆค่ะ เดี๋ยวผลงานและสิ่งดีๆก็จะปรากฏหาคุณ ขอให้เก็บทุกอย่างเป็นประสบการณ์และเป็นความสามารถเฉพาะตัว สู้ๆนะคะ บีเป็นกำลังใจให้ค่ะ การเงินนะคะ ให้คุณระมัดระวังการถูกเอาเปรียบจากคนใกล้ชิดนะคะ หรือคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ ลองสังเกตดู เพราะฉะนั้นถ้ามีคนที่คุณรู้สึกว่า โอ้โห ผิดปกติและเขาจะมาเอาเปรียบเราหรือเปล่า หรือเขาจะมาแบบอาจจะยืมเงินเราหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะถูกเอารัดเอาเปรียบ ระมัดระวังไว้นะคะ เบียนตาขอเตือนตรงนี้ไว้นะคะ ความรักนะคะบอกเลยว่าคนมีคู่เป็นโชคที่ดี คุณอาจจะเจอคู่แท้นะคะ ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล คอยสนับสนุนคุณทุกสิ่ง ลองหันกลับไปดูค่ะว่าคนคนนั้นเป็นคนรักของคุณหรือไม่ ยังไงถ้าคุณเจอแล้วขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้ชีวิตนำพาแต่สิ่งที่ดี คุณโชคดีมากๆ หากใครอยากรู้ชีวิตฉันจะเดินต่อไปยังไง วางแผนยังไง ใช้ชีวิตแบบไหน ทักเข้ามาค่ะ มาคุยกับบีนะคะ บียันตราแนะนำให้ ชีวิตดีๆกับบียันตรา ฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ